สิ่งที่ผมถืออยู่ในมือตอนนี้นะครับ ก็คือเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมที่ใช้ในการรังวัดที่ดินครับ มีท่านผู้ชมถามมาว่า ในการรังวัดที่ดินนะครับ เขาใช้ดาวเทียมรังวัดแล้ว ผมก็มีแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ หรือผมมีเครื่อง จี พี เอส ที่หน่วยงานของผมซื้อมา เอาไปรังวัดที่ดินแล้วทำไมมันวัดได้น้อยกว่าของเดิมเยอะเลยครับที่เกรียงไกรแล้วมันไม่เหมือนกันเลยครับ วันนี้เรามาเข้าใจเรื่องนี้กันนะครับ ท่านผู้ชมครับเครื่องมือในการกำหนดตำแหน่งที่ดินในปัจจุบันนี้มีหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งเราก็ได้นำประโยชน์จากการรับสัญญาณดาวเทียมเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างหลากหลายนะครับท่านผู้ชมขับรถออกจากบ้าน ก็จะต้องมี จี พี เอส นำทางไปแล้วนะครับว่าจะไปเส้นทางไหนอย่างไร แล้วนี้ส่วนราชการต่างๆนะครับในการเก็บข้อมูล ในการกำหนดแปลงที่ดินของท่านในการสำรวจภูมิประเทศต่างๆนะครับหรือในการสำรวจพื้นที่ต่างๆว่าพื้นที่ไหนมีโฉนดแล้วหรือยังไม่มีโฉนดนะครับโดยให้พี่น้องประชาชนสามารถใช้โทรศัพท์มือถือแจ้งเข้าไป อันนี้ก็เป็นการเก็บข้อมูลภาครัฐที่มีความสะดวกและรวดเร็วเป็นอย่างยิ่งนะครับในปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นการรังวัดที่ดินมันก็น่าจะทำได้ใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมที่เราเรียกกันอย่างติดปากทุกวันนี้นะครับเราก็เรียกว่าเครื่อง จี พี เอส บ้างนะครับแต่จริงๆแล้ว ระบบ จี พี เอส เนี่ยเป็นแค่เพียงระบบหนึ่งบนโลกใบนี้ซึ่งมันมีหลายระบบมากนะครับแต่ว่าเราก็จะเรียกติดปากว่าเป็นเครื่อง จี พี เอส ใช่ไหมครับ เราก็ใช้ประโยชน์ต่างๆที่ส่วนราชการก็ใช้อยู่ซึ่งท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นนะครับทีนี้มันแตกต่างกับเครื่องรับสัญญาณดาวเทียม แบบรังวัดที่ดินอย่างไรท่านผู้ชมครับเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมที่เราใช้ประโยชน์กันอยู่ทั่วๆไปนะครับอันเนี้ยเขาใช้ประโยชน์ ในการที่จะบอกตำแหน่งนะครับสิ่งต่างๆบนพื้นผิวโลกก็ใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดีครับมีความถูกต้องในระดับสองเมตรถึงยี่สิบเมตรนะครับเพราะฉะนั้นความคลาดเคลื่อนในระดับนี้ มันไม่สามารถเอามาอ้างอิงหรือมากำหนดตำแหน่งหมุดหลักเขตหรือแนวเขตได้ครับเพราะในการรังวัดที่ดิน รังวัดแดนกรรมสิทธิ์ของโฉนดที่ดินนั้น ความละเอียดถูกต้องจะต้องอยู่ในระดับเซนติเมตรหรือมิลลิเมตรเท่านั้นครับซึ่งเครื่องมือต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถมาใช้ในการรังวัดที่ดินได้ครับเขาก็เลยคิดค้นวิธีการว่าทำอย่างไรครับค่าความคลาดเคลื่อนหรือค่าความผิดเนี่ย จะได้ลดลงมากกว่านี้นะครับจากเดิมทีเนี่ยมันผิดอยู่สองเมตรถึงยี่สิบเมตร ทำอย่างไรมันถึงจะมาให้มันถูกต้องมากขึ้นให้มันผิดแค่สี่เซนติเมตรได้ไหม ถ้าสี่เซนติเมตรเนี่ย เพราะหัวหลักเขตเนี่ยเล็กนิดเดียวหัวหลักเขตนี่แปดเซนติเมตร ถ้าสี่เซนติเมตรเขาถือว่ายอมรับได้ปัจจุบันนี้ก็มีการคิดค้นระบบขึ้นมาระบบหนึ่งนะครับเพื่อมาปรับแก้ไอ้ความคลาดเคลื่อนตรงเนี้ยไอ้จากสองเมตรถึงยี่สิบเมตรที่ผมว่าเมื่อสักครู่เนี่ย ให้มันเหลือแค่สี่เซนติเมตรครับทีนี้ วิธีการที่จะทำให้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้มีความถูกต้องสูงนะครับเขาจะต้องมีการสร้างระบบขึ้นมาครับแทนที่จะใช้เครื่องมือรับสัญญาณดาวเทียมโดยตรงจากท้องฟ้าแล้วมากำหนดตำแหน่งได้เลยมันก็จะคลาดเคลื่อนเยอะมันจะผิดเยอะเขาก็เลยคิดค้นระบบขึ้นมาเพื่อจะมาปรับแก้ค่าต่างๆเหล่านี้นะครับให้มีความถูกต้องสูงขึ้นในระดับถึงเซนติเมตรกันเลยทีเดียวซึ่งให้สามารถนำมาใช้ในการรังวัดที่ดินได้ครับทีนี้ระบบที่เขาสร้างขึ้นมานอกจากเราจะใช้เครื่องมือในการรับสัญญาณดาวเทียมแล้วนะครับ เขาจะสร้างระบบในการปรับแก้ค่าความถูกต้องครับท่านผู้ชม ในการปรับแก้ค่าความถูกต้องจากสองเมตรที่ผมว่าเนี่ยให้เหลือสี่เซนติเมตรเนี่ยเขาทำอย่างไรครับเขาจะต้องมีการสร้างเครื่องมือขึ้นมาสองอย่างครับ เครื่องมือแรกนะครับก็คือเขาจะต้องมีการสร้างสถานีสัญญาณดาวเทียมอ้างอิงครับ ก็คือสร้างตามจุดต่างๆในพื้นที่ที่มีความมั่นคงถาวร สร้างทั่วประเทศเลยครับปัจจุบันนี้ก็ มีส่วนราชการอยู่สี่หน่วยงานที่ช่วยกันสร้างครับก็มีกรมที่ดินเป็นหน่วยงานหลักนะครับแล้วก็มีกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับแล้วก็มีกรมแผนที่ทหารแล้วก็มีสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรองค์การมหาชนครับแต่กรมที่ดินจะเป็นหน่วยงานที่สร้างสถานีอ้างอิงเนี่ยมากที่สุดครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมไปติดต่อที่สำนักงานที่ดินเมื่อแหงนมองขึ้นไปบนหลังคาสำนักงานที่ดินนะครับท่านจะได้พบเสาอากาศขนาดใหญ่ครับเป็นแท่งๆครับ อยู่บนหลังคาสำนักงานที่ดินแทบทุกพื้นที่ครับอันนั้นแหละครับเขาเรียกว่าสถานีรับสัญญาณดาวเทียมอ้างอิงครับซึ่งข้างล่างก็จะมีระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมอยู่เขาจะสร้างแบบนี้ครับไปทั่วประเทศหลายร้อยสถานีครับเมื่อมีสถานีรับสัญญาณดาวเทียมอ้างอิงแล้วเขาจะต้องสร้างศูนย์ข้อมูลหรือศูนย์ควบคุม เรียกว่า Control Center แล้วก็สถานีดาวเทียมอ้างอิงเหล่านี้นะครับก็จะรับสัญญาณจาก ดาวเทียมที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยนะครับนำมาประมวลผล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับแล้วก็ส่งผลไปที่ศูนย์ควบคุมครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องสร้างเครื่องมือขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือศูนย์ควบคุมหรือ Control Center นะครับ ในการที่จะรับสัญญาณจากดาวเทียมอ้างอิงเหล่านี้ครับซึ่งปัจจุบันนี้ ตั้งอยู่ที่อาคารรังวัดและทำแผนที่ภายในหมู่บ้านเมืองทองธานีครับที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทางศูนย์ข้อมูลกลางหรือ Control Center นะครับเมื่อรับข้อมูลจากดาวเทียมอ้างอิงแล้วเขาก็นำเข้าไปประมวลผลตามวิธีการต่างๆนะครับจนกระทั่งได้ค่าปรับแก้นะครับทีนี้มาถึง user คือผู้ใช้อย่างเราบ้างนะครับผู้ใช้อย่างเรานะครับก็จะต้องมีเครื่องมืออย่างหนึ่งนะครับก็คือนี่คือเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมระบบที่กรมที่ดินใช้อยู่คือคือระบบ อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network เป็นระบบหนึ่งบนโลกใบนี้นะครับที่มีการนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเครื่องรับสัญญาณดาวเทียม แบบนี้นะครับหนึ่งตัวซึ่งมันสามารถที่จะรับสัญญาณดาวเทียมและกำหนดค่าพิกัด ของเราที่อยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับแต่ท่านผู้ชมครับถ้าเป็นการรับโดยตรงจากท้องฟ้ามายังตัวนี้โดยตรงเลยนะครับมันก็มีความคลาดเคลื่อนสองเมตรถึงสิบเมตรเหมือนกับโทรศัพท์มือถือทั่วทั่วไปที่ท่านใช้อะครับมันมันก็จะไม่ได้มีความแตกต่างใช่ไหมครับแต่เครื่องตัวนี้มันสามารถเข้าระบบโครงข่าย ของส่วนราชการคือของกรมที่ดินได้ครับเมื่อมันสามารถเข้าโครงข่ายของระบบกรมที่ดินได้ ในเมื่อตัวมันรับมีความคลาดเคลื่อนสูงอยู่ ศูนย์ควบคุมก็จะส่งค่าแก้มาให้มันครับ โดย นำข้อมูลจาก สถานีสัญญาณดาวเทียมอ้างอิงใกล้ๆกับตัวนี้สามสถานี นะครับแล้วนำไปประมวลผล แล้วก็ส่งค่าแก้ มาให้กับตัวนี้นะครับ เมื่อตัวนี้ได้รับค่าแก้มันก็จะประมวลผลครับ บอกค่าพิกัดตำแหน่งที่ถูกต้องมาให้เราได้เลยเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ค่าจากตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าค่าพิกัดจะมีความถูกต้องสูงมากในระดับเซนติเมตรครับความถูกต้องในระดับนี้ จึงสามารถนำมาใช้ในการรังวัดที่ดินได้ครับซึ่งวิธีการรังวัดต่างๆเนี่ยเขาจะมีระเบียบข้อกฎหมายกำหนดไว้ซึ่งเราต้องปฏิบัติไปตามนั้น ซึ่งเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมแบบนี้นะครับมันสามารถที่จะ นำรหัสเข้าร่วมเข้าไปในโครงข่ายเพื่อปรับแก้ความถูกต้องก่อนนะครับถึงจะนำค่าต่างๆนำมาใช้ได้อย่างถูกต้อง ครับท่านผู้ชมครับในเมื่อเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมแบบนี้มีความถูกต้องสูงถึงระดับสี่เซนติเมตรทีนี้ความถูกต้องของมันนะครับไม่ใช่แค่ค่าพิกัดตำแหน่งทางราบเท่านั้นนะครับ ค่าพิกัดตำแหน่งทางดิ่งหรือในทางสูงในทางระดับสูงต่ำเนี่ย มันก็มีความละเอียดถูกต้องสูงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเครื่องมือนี้นะครับ นอกจากรังวัดที่ดินได้แล้วนะครับมันสามารถ ทำระดับคอนทัวร์ได้นะครับทำเส้นชั้นความสูงได้ วัดระดับความสูงของผิวดินได้วัดความลาดชันต่างๆได้มันสามารถวัดปริมาตรดินตัดดินถมได้ทำระดับเช็คระดับดินได้นะครับเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งท่านผู้ชมจะถมดินนะครับปัจจุบันไม่ต้องมาประมาณกันแล้วนะครับว่าหนึ่งเมตรหนึ่งไร่เท่านั้นเท่านี้นะครับเราสามารถใช้เครื่องนี้ไปวัดเอาปริมาตรดินจริงๆได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องมือเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้ในงานสำรวจและงานโยธาเนี่ยก็มีการใช้ประโยชน์กันอย่างกว้างขวางครับ ซึ่งก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการลดข้อขัดแย้งนะครับระหว่างนายจ้างผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างได้อย่างดีทีเดียว ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกด subscribe กดติดตามนะครับจะได้มีคลิปต่อๆไปส่งตรงถึงมือท่านจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ